สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกับช่องสุภกินแชนแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ วอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์นะครับ เพื่อ ขึ้นไปเล่นไทยแลนด์ลีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหากันเลยนะครับ สมาคมลูกยางยืนยันจำนวนทีมที่เข้าร่วม แข่งขันในศึกโปรชาเลนจ์เพื่อคัดทีมลุยไทยแลนด์ลีก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ยืนยันยืนยันรายชื่อทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ศึกโปรชาเลนจ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เปลี่ยนแปลงวันแข่งขันจากเดิม ที่กำหนดจะเล่นในระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ มาเป็นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ยังคงแข่งขันกันที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกษสุวรรณ จังหวัดสมุทรปราการเช่นเดิม ทั้งนี้ในการแข่งขันครั้งนี้จะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด แปด ทีม แบ่ง เป็นประเทศประเภททีมชาย สาม ทีมประกอบไปด้วย พยัคฆ์เซนเซ เกษตรศาสตร์ วี ซี แอมบีลีฟ วี บี เอฟ ซี และทีมหญิง ห้า ทีมประกอบไปด้วย แบล็คพาวเวอร์ วี ซี เมืองสุพรรณ วี ซี เกษตรศาสตร์ วี ซี ราชมงคลธัญบุรี แล้วก็สวนกุหลาบนนท์ วี ซี สมาคมจะมีการจับสลากประกบคู่แข่งขันในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนรูปแบบการแข่งขันจะเล่นแบบพบกันหมดทีมอันดับหนึ่งและอันดับสองที่ผลงานดีที่สุดจะเลื่อนจะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ต่อไป วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบเจ็ด ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง มีกำหนดจะเริ่มเปิดฤดูกาลในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับก็เป็นวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์นะครับ มีทีม ชาย สาม ทีม แล้วก็ทีมหญิง ห้า ทีมนะครับ ก็จะเราจะไปช่องทางการถ่ายทอดสดถ้ามีก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ